เชี่ย กูยังงงกับเหี้ยเลยในออโต้เหี้ยเอาไทยไปไหนวะเหี้ยช่าง เสย I love your auto kicker bro The fuck ฮะ เออแล้วคลิปมันโดนแบนเนี่ย ไม่ไหว มันก็ได้เหมือนกันนะเหี้ยมันตีแบบเร็วมากเลย The 4007ไอ้เหี้ย The 4007 11ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตี เฮ้ย The Four The Four มึงดังแน่ไอ้เหี้ยเขาหา auto click ไอ้พ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยเอ้ากูหลุด